โอ้ยโอ้ย อะเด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 โอ้โหโอ้ย
ขอบตา
ไอ้เพื่อนมาแล้วนั่นนั่นนั่น เรียกมาเรียกมา
เรียกมาดิ
ใส่ช็อปได้ครับใส่ช็อปได้ครับ
ขึ้นรถเมล์ใส่ฉับก่อนใส่
ใส่ช็อปด้วย มันลืมช็อปในในห้องเหรอมันกลับไปเอาช็อปมันอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยนี่แม่งเบา
เออ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
จะไปเลยปะล่ะ
ไปเลยไปเลย
ไปเลยให้มันมาน่ะ
ใส่ช็อปด้วยครับใส่ช็อปด้วยไปเปล่า
ใส่ช็อปดิ
ใส่ช็อปก่อนล็อกล็อกรถนะใส่ช็อปก่อน
แป๊บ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 โอเคโอเค ไป
ไม่ได้ขึ้น
ไปไปเอาเอา
ไปไปไปไทยพัฒนาดิ มันที่หน้าแม่ง อยู่อยู่อยู่มีคนอยู่
อยู่
ข้างใน
ตอนนี้เข้าไม่ได้นะพี่
เขาไม่ได้เขาไม่ได้
ดีนะโรงเรียนดีนะโรงเรียนหล่อๆวะล่ะ
ผมเข้าไปดูให้
ไม่อยากเข้า
ทวิตดิ ถ่ายรูป
อย่าเข้า
มันเนี่ย
ยืนหล่อๆด้วย
อย่าเข้าไป
อย่าเข้าอย่าเข้า
ยืนหล่อๆถ่ายรูปด้วย
บอกมันดีอย่าเข้าพี่บอกมันดีอย่าเข้ามันเข้าไม่ได้ นั่นน่ะมันเข้าไปทำไมอ่ะ เรารีบผมไปหลัง หรอ มันเข้าไปทำไม
เข้าไม่ได้หรอ
เข้าไปไม่ได้มันเข้าไปไม่ได้
ถ่ายรูปดีถ่ายรูปลงมาเลย
ขับรถหรอ
ไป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 บุรพาเลย
ไปนี่กันอุตสาอุตสา
ไปไปไป
มามาข้างในมาหน่อยมาหน่อย
เออตรงนี้ได้
มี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 เห็นปะ
เยอะนะ
ปิดแต่เรียกมันดิปิดแต่เรียกมันดิ
ไปลงเลย
เข้าเลยพี่เข้าเลยแต่ห้ามเข้าโรงเรียนนะ ไปถึงถ้าเราเข้ารั้วเข้าไปได้แต่
ไปรอรอมันหน้ารั้วดิรอมันหน้ารั้วรอมันหน้า
ตรงนั้นเราตีได้แล้ว
เฮ้ยอย่าโดนตีว่ะอย่าโดนตีว่ะอย่าโดนตีว่ะมาดิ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 
เอฟซีออกมาหน่อยครับ เอฟซี
อะไรอ่ะ ไม่ตีอ่ะ
ออกมาหน่อยครับ
ไม่ตีอ่ะตีดิ
ตรงนี้ตีได้นะแต่
ตีได้
ถ้าเข้าประตู
ตีได้เมื่อตีเลย
อย่าอย่าอย่าตามหนูอย่าตาม
กด
โอ้อะไรเข้าไปทำไมอ่ะ
เข้าไปทำไมอ่ะเข้าไปทำไมก็ออกมาสิออกมาก็ออกมาสิก็มา
ต่อเนื่องดิเอาดิเอาดิ
มึงก็ออกมาดิมึงก็ออกมา ไปไปไป
กรรมไม่ใช่เพื่อน
เอ้ยคนเดียวพอคนเดียวพอ
ไอ้เหี้ยเนี่ยของ
เอาเอาหนีอ่ะหนีเอาดิเอาดิเอาดิคนเดียวพอ
กรรมไม่รักเพื่อนเลยครับไม่หลงกรรมไม่รักเพื่อนเลยอ่ะ
เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอ ไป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 
โอ้ยโอ้ย
เอาดิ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 โอ้โห
เอาดิเอาดิ
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเก่งแค่รู้บอกเลยดิโอ้ย
หวยตายหนึ่งตายหนึ่งเฮ้ยขับดำ
คุยอะไรรถ รถสวนกูดิรถรถสวนกูดิรถรถสวนกูดิ รถสวนกูดิ
กูขับดำ จำไว้กูขับดำ
โอ้ยสัตว์ที่บ้านเฮ้ยพูดอะไรมาเพื่อนมา
ไอ้เหี้ยคนหนัว
ลองลองลอง เอาเลยเพื่อน แต่กูรู้จะเอาหนีที่
จอก
เฮ้ยอะไรอะไรอ่ะไอ้กด X ไอ้สัตว์กด X ไอ้เหี้ย
ใครใครใคร
เขากระโหลกอ่ะไอ้หัวน้ำเงินอ่ะหัวน้ำเงินเสื้อขาวอ่ะ วายกด X ไอ้เหี้ย
มันมีมัน
อะไรไอ้หัวขาว เดี๋ยวดิ หนีไอ้สัตว์หนี เหี้ยอะไรอ่ะ
ไปไปไปไอ้ไอ้เหี้ยไอ้นุ่น ไอ้เพื่อนเราโดนเยอะ
กูเลยอ่ะ
โอ้ยไม่ใช่
ไอตีดีกว่า พิเศษเพิ่งมา
ตอนตื่นเที่ยงเมื่อคืนตีสี่ไอ้สัส
ของของพี่ชุดปีอะไรอ่ะ เนี่ยน่ารัก
ใหม่สวยดีว่ะ เออไป
ไม้ตีกี่รอบ
ฮะ ไม้อะโอกาสชี้มันสูง
มีใครอุ้มกูวะ
ใช่เมื่อกี้นายกก็ถือไม้มาตีผม
เฮ้ยทุกคนกด เอฟ สิบ แล้วกด
เฮ้ยพี่เอ่อ
เอฟ สิบ แล้วอุ้มหน่อยดิ
ใช่เสื้อปีสองป่ะครับเนี่ยใช่ใช่ป่ะพี่
ผมอุ้มครับ
ฮัลโหลพี่ชายพี่ชาย
ไม่นะดิมันบั๊ก
ฮัลโหลพี่ชาย
รับอุ้มหน่อยครับ
รับไม่ได้
เออทำไมทำไมเป็นรูปตัวอี
เอ่อพี่ครับ
ทำไม่ได้ผมรับไม่ได้
พี่ครับพี่ครับ
ได้ปะ
นี่ใช่เสื้อปีสองป่ะครับ ใช่ไหมพี่
ปีสอง
ตมเข้ามา
ได้ครับ
ฮัลโหลพี่พี่หัวเทา
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้ใครเป็นคนอุ้มเขาอะทำไมมันมันบั๊กอะ
ผมตกรถเนี่ยผมเกิดปุ๊บผมตกรถเลย
ไปไปอุ้มเขาหน่อยตมตมไปขึ้นรถทัวร์ไป
ใครอุ้มเพื่อนนั่นน่ะนั่นน่ะน่ะ
แล้วใครอุ้มเพื่อนอะไปไปกดกด
ให้เพื่อนตมเลยตมเลย
ไม่ไม่ต้องอุ้มอีกทีอุ้มอีกทีต้องไปอุ้มอีกทีอุ้มอีกทีใครได้ลง
อุ้มไม่ได้มันรับไม่ได้ไม่ได้แล้ว
ไป
โอ้โหไอ้สัตว์ไอ้อุ้มใหม่อุ้มใหม่อ่ะอุ้มใหม่
ไม่ได้มันต้องออกเข้าใหม่อย่างเดียวรอบเนี้ยปกติมันจะแก้ได้เดี๋ยวพี่ชาย ต้องต่อ
บอกแล้วตม ทำได้เลยวะ
ก็ตายแล้ว งั้นเราไปรอนั่งกัน
มีมีมีใครมีลำโพงปะ อยากฟังเพลงอยาก
ลำโพง
ประเทศนี้มันไม่มี
มันมันมันไม่มีนะ ลำโพงอะ
บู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 
บูบู
วันในแอมแล้ววันในแอมแล้วจะขึ้นเหรอ
ขอโทษ
มา
ไอ้ก็สวนกูดิกระจอก
พี่ชายพี่ชาย
สวนกูดิ
มันแต่หน้าเองนะ
มันเหลือมันเดียวพี่มันเหลือมันเดียวมันเหลือมันเดียว สวย ก็ไม่ได้
เออลงไปลงไป
นี่มันเพื่อนนายกปะเนี่ย
นายกอยู่ไหนวะ
ไปขึ้นรถไปปะ
นานายกอยู่ไหนวะ
นี่นี่นายกคนนี้คนนี้คนนี้
คนไหน
เนี่ยเนี่ยนอนตายหายอยู่นะ
เอา
นายก